รวดเร็วกระชับฉับไวจริงใจไม่หลอกลวงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนท่านจะได้ติดตามสถานการณ์ฟ้าฝนกันได้อย่างทันทีค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะฝนยังยืดเยื้ออีกวันสำหรับภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกนะคะยังคงมีฝนปนหนาอุณหภูมิลด สองถึงสี่ องศาสำหรับวันนี้บอกเลยว่าวันนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิจะลดฮวบกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับอีสานนะคะยังคงมีเมฆเยอะนะคะบวกกับลมหนาวแรงอุณหภูมิลดถึง เจ็ดถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะวันนี้ในช่วงเช้าๆบอกเลยค่ะว่านะคะมีหลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและอีสานยังคงมีเมฆมากอาจจะเกิดฝนได้ในบางพื้นที่นั่นเองค่ะมาดูในส่วนของเช้าวันนี้นะคะเพิ่งประมาณเช้าๆเลยนะคะตั้งแต่เก้าโมง แปดโมง เก้าโมงเป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือตอนล่างนะคะภาคกลางตอนบนๆแล้วก็ภาคเหนือนะคะในช่วงล่างๆนั่นเองที่ติดกับในส่วนของภาคใต้ตอนบนนะคะภาคใต้จะเจอมรสุมค่อนข้างหนักเลยทีเดียวแล้วก็ภาคเหนือนะคะในช่วงตอนบนๆก็จะมีฝนเล็กน้อยนั่นเองค่ะนี่คือในช่วงตอนเช้าๆเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาติดตามในคลิปนี้นะคะเราจะเจาะลึกในช่วงของจังหวัดใดนั่นเองนะคะจะมีฝนเข้าไปนะคะและในช่วงเที่ยงๆก็ยังคงมีฝนด้วยรวมถึงในส่วนของภาคอีสานเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะอีสานจะมีฝนครึ้มๆนะคะในช่วงประมาณบ่ายสองประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเป็นต้นไปนะคะเดี๋ยวจะมีฝนไปทางภาคอีสานนั่นเองนะคะในช่วงประมาณบ่ายสองถึงหกโมงเย็นจะมีฝนทางฝั่งของอีสานตอนบนๆนะคะอีสานล่างๆเดี๋ยวอาจจะได้รับฝนเล็กน้อยนั่นเองนะคะเดี๋ยวต้องมาติดตามกันในคลิปนี้ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะอีสานนะคะแล้วก็ภาคเหนืออุณหภูมิจะลดถึง สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสและอุณหภูมิจะลดลงเรื่อยๆในวันถัดๆไปเตรียมรับความหนาวแบบหนาวเข้ากระดูกกันเลยทีเดียวนะคะสังเกตดูวันนี้มีอีสานตอนล่างๆนะประมาณสี่ สามสี่ทุ่มด้วยนะคะมีฝนค่ำๆเดี๋ยวติดตามกันในคลิปนี้ได้เลยและในช่วงสิ้นเดือนนะคะ ยี่สิบแปด พฤศจิกาถึง สอง ธันวาคมมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงอาจจะมีฝนกลับมาบ้างเล็กน้อยนั่นเองเดี๋ยวมาติดตามได้อัปเดตได้ทุกวันในจุดจู๋พยากรณ์หรือช่องเตือนภัยพายุวันนี้สำหรับภาคใต้นะคะช่วงนี้ค่อนข้างจะเป็นมรสุมค่อนข้างแรงนะคะตกหนักถึงหนักมากเมื่อวานนะคะในอำเภอไชยาสุราษฎร์ก็ท่วมหลายพื้นที่นะคะวันนี้ยังคงตกแรงกว่าเดิมซึ่งเมื่อวานว่าตกหนักแล้วนะคะวันนี้นะคะหลายพื้นที่จะตกหนักเดี๋ยวเรามาติดตามอัปเดตในคลิปนี้ว่าจะมีจังหวัดใดบ้างนั่นเองนะคะสำหรับภาคใต้ให้เตรียมรับมือในช่วงนี้นะคะ สิบแปดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะค่อนข้างแรงเลยทีเดียวตกหนักถึงหนักมากระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันได้ในหลายพื้นที่นะคะสำหรับภาคใต้จะไล่ไปตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่างเลยทีเดียวสำหรับตอนล่างๆนะคะของภาคใต้ก็จะเน้นในช่วงประมาณตั้งแต่วันที่พรุ่งนี้นะคะเป็นต้นไปล่างๆของภาคใต้จะได้รับนั่นเองค่ะ
จุ๊ดจู๋พยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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 
ลำดับต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะและอีกหลายวันเลยจะมีฝนเข้ามาในช่วงเวลาใดบ้างนั่นเองนะคะอย่างเช่นในช่วงนี้คือเวลาตีห้าของวันนี้วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะคะวันพุธวันนี้ในช่วงเวลาตีสี่ถึงเจ็ดโมงเช้าจะมีฝนนะคะไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือตอนบนนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือตอนบนบนนะคะมีฝนเล็กน้อยแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างๆภาคกลางหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะคะรวมถึงภาคอีสานในบางพื้นที่ด้วยหนักๆสุดจะเป็นที่นครสวรรค์นะคะภาคอ่าภาคกลางตอนบนๆนะหนักสุดที่นครสวรรค์นะคะตีสี่ถึงเจ็ดโมงเช้าดูทางที่แอดเขียนเวลาได้เลยนะคะตีสี่ถึงเจ็ดโมงเช้าจะมีฝนหนักค่อนข้างหลายพื้นที่นะคะในนครสวรรค์ลพบุรีนะคะแล้วก็ในส่วนของสุพรรณบุรีนะคะแล้วก็อ่าในส่วนของอ่างทองสิงห์บุรีด้วยรองลงมาก็จะมีฝนที่กาญจนบุรีอุทัยธานีชัยนาทนะคะแล้วก็ในส่วนของพระนครศรีอยุธยาค่ะนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครนะคะในส่วนของนนทบุรีสมุทรปราการในบางพื้นที่ด้วยราชบุรีเพชรบุรีนะคะจะเป็นฝนเล็กน้อยนั่นเองนะคะเป็นฝนในช่วงตีสี่ถึงเจ็ดโมงเช้านั่นเองนะคะแล้วก็มีฝนเล็กน้อยที่จันทบุรีตราดค่ะสำหรับภาคเหนือนะคะก็จะมีฝนนะคะเป็นฝนเล็กน้อยเมฆครึ้มๆที่เชียงรายพะเยาน่านนี้เกือบจะทั่วทั้งจังหวัดเลยทีเดียวแล้วก็เพิ่มเติมที่ลำปางลำพูนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตากนะคะในบางพื้นที่พิจิตรด้วยอ่าเพชรบูรณ์นะคะในบางพื้นที่สำหรับอีสานก็จะมีฝนแถวหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมินะคะปราจีนบุรีในบางพื้นที่นครราชสีมาในบางพื้นที่ด้วยนั่นเองนะคะเป็นฝนเล็กน้อยสำหรับภาคอีสานยังคงเกิดฝนได้นะคะสำหรับภาคอีสานวันนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิค่อนข้างจะลดฮวบเลยทีเดียวแล้วก็จะลดลงเรื่อยๆเตรียมหนาวเข้ากระดูกกันเลยทีเดียวนะคะและในช่วงเวลา แปดโมงเช้าจนถึงประมาณ ห้าโมงเช้าก็ยังคงมีฝนตกอยู่ที่เพชรบูรณ์ยังคงตกต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับภาคเหนือตอนล่างกำแพงเพชรตากด้วยพิจิตรยังคงตกอยู่เลยนะคะสำหรับภาคกลางก็ยังคงตกต่อเนื่องตั้งแต่เช้าทีเดียวนะคะนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทนั่นเองนะคะและยังคงมีฝนบางส่วนในของสุพรรณบุรีนะคะนครปฐมยังตกอยู่เลยนะคะรวมถึงสมุทรสาครสมุทรสงครามราชบุรีเพชรบุรีกาญจนบุรีด้วยยังคงมีฝนตกอยู่เลยนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าๆนะคะประมาณ แปดโมงจนถึง ห้าโมงเย็นยังคงมีตกอยู่เลยนะคะจะเป็นฝนไม่ได้มากนะคะก็จะเป็นฝนปลายๆได้นะคะแล้วก็ในส่วนของภาคเหนือนะคะเชียงรายพะเยาน่านลำปางเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะคะก็ยังคงมีฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นได้ด้วยนั่นเองค่ะสำหรับในช่วงบ่ายอาจจะมีฝนในอีสานตอนล่างเดี๋ยวเรามาติดตามกันสำหรับในวันนี้นะคะลำดับต่อไปนั่นเองและยังคงมีฝนนะคะช่วงเช้าๆขอนแก่นหนองบัวลำพูเป็นฝนเล็กน้อยนั่นเองค่ะสำหรับในส่วนของเพชรบูรณ์ยังคงตกหลายหลายชั่วโมงเหมือนกันนะคะฝนจะเริ่มไล่ขึ้นไปด้านบนนั่นเองนะคะเพชรบูรณ์ยังคงตกหนักในบางพื้นที่ยังคงมีฝนอยู่จนถึงบ่ายโมงนะคะเลยหนองบัวลำพูด้วยบ่ายโมงยังคงตกอยู่เลยนะคะสำหรับเพชรบูรณ์แล้วก็หนองบัวลำพูเลยที่ติดกับเพชรบูรณ์นั่นเองสำหรับบ่ายสองเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะคะบ่ายสองบ่ายสามเป็นต้นไปอีสานตอนล่างๆนะคะรวมถึงภาคอีสานตอนบนๆจะเริ่มมีฝนเพิ่มเข้ามานั่นเองค่ะมาดูกันต่อในช่วงเวลาประมาณบ่ายๆจนถึงห้าโมงเย็นนะคะยังคงมีฝนตกที่จังหวัดเลยหนองบัวลำพู ฝนจากเพชรบูรณ์นะคะจะไล่ไปที่เลยแล้วก็หนองบัวลำพูถึงขอนแก่นก็จะมีฝนด้วยนั่นเองนะคะเพชรบูรณ์ยังคงมีฝนตกอยู่เลยนะคะในช่วงบ่ายๆเย็นๆนะคะฝนตกเล็กน้อยนั่นเองเพิ่มเติมที่อีสานนะคะที่อุดรกาฬสินธุ์มีฝนเล็กน้อยบุรีรัมย์มีฝนนะคะแล้วก็นครราชสีมาในบางพื้นที่อำเภอที่ติดกันตรงนี้นะคะแล้วก็ศรีสะเกษอุบลราชธานีเป็นฝนเล็กน้อยนะคะทางตอนกลางๆของจังหวัดนะคะเดี๋ยวประมาณช่วงค่ำๆเดี๋ยวอีสานตอนล่างจะมีฝนเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อเลยในช่วงค่ำๆนะคะในช่วงหนึ่งทุ่มสิบเก้านาฬิกาจนถึงสี่ทุ่มยี่สิบสองนาฬิกาสำหรับวันนี้นะคะอีสานตอนล่างฝนเริ่มกระจายตัวนะคะในบางพื้นที่ที่จังหวัดสุรินทร์หนักในบางอำเภอนะคะแล้วก็อุบลในบางอำเภอรองลงมาที่ศรีสะเกษบุรีรัมย์นะคะแล้วก็นครราชสีมาด้วยจะมีฝนในบางพื้นที่นั่นเองนะคะแต่ก็จะเน้นที่พื้นที่เข้มๆสุรินทร์แล้วก็อุบลศรีสะเกษนะคะในบางอำเภอนะคะแล้วก็เลยหนองบัวลำพูยังคงตกนะคะปลายๆกันบ้างเล็กน้อยอุดรธานีขอนแก่นในบางพื้นที่กาฬสินธุ์นะคะสารคามในบางอำเภอที่ติดกับแถวอุดรกาฬสินธุ์ขอนแก่นนะคะจะมีฝนนั่นเองแล้วก็ในส่วนของภาคเหนือเพชรบูรณ์ยังคงตกนะคะบริเวณที่ติดกับขอนแก่นนะคะที่ติดกับเลยอาจจะมีฝนหนักมาดูในส่วนของภาคเหนือนะคะหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มก็จะมีฝนที่ตากนะคะกำแพงเพชรนั่นเองค่ำๆมีฝนเคลื่อนตัวเข้ามายอมนี้เดี๋ยวค่ำๆอาจจะเข้ามาที่กาญจนบุรีด้วยนะคะในช่วงของประมาณค่ำๆเลย สี่ห้า ทุ่มเดี๋ยวกาญจนบุรีจะได้รับฝนจากจุดนี้นั่นเองนะคะสำหรับพี่น้องสปป.ลาวก็สามารถติดตามดูภาพตามนี้ได้เลยนะคะจำปาสักก็มีฝนเนาะช่วงค่ำๆนั่นเองค่ะนี่คือการรายงานช่วงค่ำๆนะคะของวันนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเลยเดี๋ยวมาดูในเวลาถัดไปนะคะประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนจะมีฝนเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ นะคะ สามสี่ทุ่มมีฝนอีสานตอนล่างเนี่ยประมาณสามทุ่มเที่ยงคืนอ๋อขออภัยค่ะประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนบุรีรัมย์เริ่มจะได้ฝนจากสุรินทร์ศรีสะเกษจะเป็นฝนขยับเข้ามานะคะฝนจากอุบลก็จะขยับเข้ามาที่ศรีสะเกษนะคะสุรินทร์ก็จะขยับเข้าไปที่บุรีรัมย์นั่นเองนี่คือประมาณช่วงห้าทุ่มเที่ยงคืนนะคะของวันนี้เลยห้าทุ่มเที่ยงคืนของวันนี้ก็จะเข้าสู่วันที่ยี่สิบนะคะพฤศจิกายนวันพฤหัสเดี๋ยวจะมีฝนอีกนี่นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวแอดพามาดูในส่วนของภาคใต้กันต่อเลยสำหรับวันนี้นะคะจะเน้นวันนี้ก่อนเดี๋ยววันถัดไปเราจะไล่ให้ดูสำหรับภาคใต้นะคะก็จะคงยังหนักในส่วนของประจวบชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชโดยเฉพาะทางฝั่งอ่าวไทยนั่นเองจะเป็นฝนตกค่อนข้างจะเน้นทั้งวันทั้งคืนเลยสำหรับภาคใต้นี่คือตีห้าของวันนี้นะคะสิบเก้าวันที่สิบเก้าพฤวันพฤหัสโอ้วันพุธนะคะวันนี้ก็ยังคงตกที่ประจวบชุมพรเมื่อวานสุราษฎร์ชัยยาก็คือตกหนักท่วมหลายอำเภอเช้าเช้าเริ่มฝนเลยนะคะประจวบชุมพรสุราษฎร์บางในบางพื้นที่นครศรีพัทลุงสงขลาปัตตานีฝนจะเน้นหนักนะคะในช่วงของอ่าอ่าวไทยนั่นเองนะคะหกโมงเช้าฝนเริ่มเข้ามาเจ็ดโมงยังคงประจวบชุมพรยังตกอยู่เลยนะคะสุราษฎร์เริ่มฝนเพิ่มเข้ามาขึ้นมากขึ้นนะคะประจวบชุมพรนะคะห้าโมงเช้ายังคงตกหนักอยู่เลย สำหรับสุราษฎร์นะคะนครศรีธรรมราชพัทลุงน่าจะเน้นช่วงบ่ายๆนี่เลยประมาณช่วงบ่ายโมงนะคะฝนจะค่อนข้างหนักที่ชุมพรหลายพื้นที่เลยคือจะตกแช่ตกนานขนาดนี้เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้แล้วก็สุราษฎร์นะคะเมื่อวานเจอหนักวันนี้หนักอีกกว่าเดิมนะคะเพราะว่าวันนี้ตกหนักกว่าเดิมแล้วก็ตกแช่หลายชั่วโมงเลยนครศรีธรรมราชนะคะกระบี่ก็ค่อนข้างหนักนะคะพังงาภูเก็ตเริ่มหนักรองลงมาก็จะมีระนองนะคะตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนั่นเองนี่คือช่วงประมาณบ่ายโมงของวันนี้สำหรับภาคใต้นั่นเองนะคะมาสังเกตดูนะคะค่อนข้างจะตกเนี่ยบ่ายสองบ่ายสามยังตกอยู่นะคะสำหรับชุมพรสุราษฎร์นครศรีตรังพังงานะคะอ่ากระบี่ด้วยภูเก็ตระนองด้วยนะคะจะค่อนข้างจะตกหนักกว่าเพื่อนนี้แช่มาตั้งแต่บ่าย บ่ายโมงนะคะหกโมงเย็นยังตกอยู่เลยหลายพื้นที่หนึ่งทุ่มยังตกอยู่จะเน้นหนักในส่วนของอ่าทางฝั่งอ่าวไทยนะคะสุราษฎร์นครศรีธรรมราชล่างๆลงมาก็จะได้รับฝนเพิ่มมากขึ้นประมาณยี่สิบก็จะเริ่มลงมามรสุมจะเริ่มลงมานะคะก็จะนครศรีจะเริ่มหนักขึ้นพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานะคะนราธิวาสจะเริ่มหนักขึ้นในวันถัดๆไปนั่นเอง อ่ะนะคะประมาณนี้สำหรับข้อมูลในวันนี้นะคะสำหรับภาคใต้เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันต่อนะคะในช่วงวันพรุ่งนี้ของทางตอนบนกัน ตอนบนนะคะวันที่ยี่สิบนี่เลยประมาณเที่ยงคืนมีฝนอยู่นะคะในส่วนของอ่าพิษณุโลกเพชรบูรณ์ในบางพื้นที่เลยนะคะในอำเภอที่ติดติดกันอาจจะมีฝนหนักในบางพื้นที่นี่คือช่วงเที่ยงคืนของพรุ่งนี้นั่นเองแล้วก็หนองคายอุดรหนองบัวลำพูนะคะบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะมีฝนเที่ยงคืนของพรุ่งนี้มีฝนอยู่นะคะไม่ได้ฝนตกทั่วทุกพื้นที่นะคะรวมถึงจังหวัดตากด้วยนั่นเองนะคะมาดูกันต่อพรุ่งนี้นะคะวันพฤหัสตีหนึ่งเนี่ยยังตกอยู่เลยหลายพื้นที่นะคะที่เป็นสีตามนี้นะคะ ซึ่งวันที่ยี่สิบพฤศจิกาเป็นต้นไปก็ มวลอากาศเย็นค่อนข้างจะลงมาแรงมากเพราะฉะนั้นเตรียมตัวหนาวสั่นเข้ากระดูกสำหรับพรุ่งนี้วันนี้ก็หนาวแล้วนะคะจะหนาวปนฝนเล็กน้อยเมฆครึ้มๆนั่นเองนะคะแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปค่อนข้างจะหนักเลยหลายพื้นที่นะคะสำหรับมวลอากาศเย็นนั่นเองอย่างที่แอดบอกค่ะว่าในช่วงวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนถึงสองธันวาคมมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงอาจจะมีฝนลงมาบ้างได้เล็กน้อยนั่นเองค่ะสำหรับภาคใต้วันที่สิบเก้าวันนี้เราอธิบายไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูในช่วงของวันที่ยี่สิบนะคะ ยี่สิบก็ยังคงหนักอยู่บอกเลยเดี๋ยวมันจะไล่ไปเรื่อยๆนะคะจากกลางอ่าส่วนของภาคใต้ตอนกลางไปสู่ภาคใต้ตอนล่างนี่คือประมาณวันที่ยี่สิบพรุ่งนี้นะคะตีหนึ่งตีสองก็ยังคงตกอยู่เลยสำหรับพรุ่งนี้ภาคใต้เตรียมรับมรสุมแรงค่อนข้างหนักเลยตั้งแต่สิบแปดถึงยี่สิบสามพฤศจิกายนตามประกาศของกรมอุตุนะคะนี่คือตีสองค่อนข้างจะหนักที่นครศรีธรรมราชตรังนะคะกระบี่หนักเลยพัทลุงสงขลาปัตตานี วันพรุ่งนี้นะคะเช้าๆรองลงมาก็สุราษฎร์ธานีเริ่มเบาบางลงนะคะชุมพรระนองพังงาภูเก็ตสตูลนะคะอ่านระยะลาก็แล้วก็ยะลาก็ได้รับนะคะบ้างเล็กน้อยนั่นเองนี่คือช่วงประมาณตีสองเช้าๆของวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อตีสามยังคงตกอยู่ตกแช่ นะคะตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ยังคงตกแช่ในพื้นที่เดิมๆนะคะแล้วก็จะไล่ไปก้อนนี้ค่อนข้างจะหนักเลยตรังไปสู่กระบี่นะคะเดี๋ยวจะไปภูเก็ตต่อก้อนนี้เลยเนี่ยตีห้ายังตกอยู่นะคะนครศรีธรรมราชเนาะพัทลุงตรังสงขลานะคะสตูลปัตตานีกระบี่นะคะภูเก็ตอย่างนี้คือวันที่พรุ่งนี้นะค่อนข้างจะหนักสำหรับวันนี้ยังคงหนักหลายพื้นที่ที่ชุมพรสุราษฎร์นครศรีพัทลุงอยู่เลยนะคะพรุ่งนี้จะเริ่มหนักไปทางตอนล่างๆเพิ่มมากขึ้นนั่นเองอ่านี่ก็ตกเรื่อยๆนะคะประมาณห้าโมงเช้ายังตกอยู่สำหรับสุราษฎร์นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลานะมาไล่กันต่อนะคะเที่ยงเที่ยงก็ยังตกอยู่มาดูในช่วงบ่ายโมงนะคะของพรุ่งนี้ก็ยังคงมีฝนอยู่นะคะบ่ายโมงบ่ายสองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงนะมันก็จะอ่อนลงเรื่อยๆนะคะก็จะไล่ไปทางตอนล่างๆของอ่าอ่าภาคใต้แล้วนะคะยะลานราธิวาสปัตตานีเดี๋ยวเตรียมรับมือในวันถัดๆไปได้เลยนะก็จะมีฝนทั่วทั้งภาคใต้เลยระนองภูเก็ตนะคะพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลสงขลาเป็นข้อมูลที่ฝนนะคะเล็กน้อยเองสีเหลืองๆค่อนข้างจะตกหนักนะคะนี่ก็เทียบกับว่าภาคใต้นี่ตกทั้งวันทั้งคืนก็ว่าได้นะคะแอดจะนับให้เป็นชั่วโมงก็ว่ากระไรก็คือมันตกทั้งวันเลยทีเดียวนะคะนี่ก็คือประมาณค่ำๆค่ำๆของพรุ่งนี้นะประมาณหกโมงเย็นฝนก็เริ่มลดน้อยลงแต่ยังคงตกอยู่กระจายตกสีฟ้านี่คือครึ้มๆเลยนะคะอาจจะโปรยปลายเล็กน้อยอยู่ก็จะมีหนักที่นครศรีธรรมราชนั่นเองปัตตานีนรานะคะอาจจะหนักในพรุ่งนี้นะช่วงประมาณแปดโมงนะคะหกโมงเย็นเป็นต้นไปนั่นเองหนึ่งทุ่มก็เริ่มซาลงนะคะสำหรับคลื่นทะเลก็งดเดินเรืออยู่แล้วเนาะเพราะว่าค่อนข้างคลื่นสูงมากเลยทีเดียวนะคะดูแลกันด้วยนะสำหรับชาวประมงทุกท่านนะคะนี่พอมาช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดวันศุกร์เที่ยงคืนภาคใต้ตอนล่างๆเริ่มได้แล้วตั้งแต่พัทลุงลงมาสงขลาปัตตานีนราเดี๋ยวเตรียมรับมือนี่คือเที่ยงคืนของวันศุกร์นะคะ พอจะเริ่มไล่ไปตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนภาคใต้ตอนกลางและลงมาที่ภาคใต้ตอนล่างตีหนึ่งตีสองหนักที่ปัตตานีนราธิวาสนะคะมีสงขลาปัตตานีนราธิวาสหนักกลางคืนกลางคืนเลยวันศุกร์วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะคะก็ไล่ลงไปแต่พื้นที่อื่นๆก็ยังคงตกโปรยปลายอยู่เหมือนเดิมนะเพราะว่ามรสุมลงภาคใต้กำลังค่อนข้างแรงนะคะแล้วก็ลมภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะลมตะวันออกเฉียงเหนือก็มีกำลังแรงขึ้นพัดเข้ามานะคะเสริมทำให้ภาคใต้ได้รับความชื้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะวันศุกร์ตีห้าก็ยังคงตกอยู่เลยนะคะคือมันจะตกทั้งวันทั้งคืนไล่ไปตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนภาคใต้ตอนกลางลงมาภาคใต้ตอนล่าง นี่คือวันศุกร์นะคะแปดโมงเก้าโมงนะอ่าเริ่มซาแล้วนะคะวันศุกร์ประมาณช่วงนั้นก็ฝนกลับเข้ามาอีกแล้วช่วงห้าโมงเที่ยงบ่ายโมงก็กลับฝนก็กลับเข้ามาอีกนะคะยังคงตกปลายๆได้นี่คือแค่เริ่มต้นของสำหรับภาคใต้เท่านั้นนะคะยังคงต้องได้รับในเรื่องของมรสุมฝนอีกหลายยกเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นช่วงของฤดูฝนของภาคใต้นะคะเมื่อตอนบน อาจมวลอากาศเย็นนะคะคลุมทุกพื้นที่ก็จะเป็นมรสุมของภาคใต้ฝนก็ค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวลานีญายังอยู่กับเรานานๆนะคะเพราะฉะนั้นฝนก็ยังคงตกหนักนะคะเหมือนเดิมเลยสำหรับภาคใต้ก็เตรียมรับมือต่อจากนี้ไปกันด้วยนะคะแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดประมาณบ่ายสองเนี่ยฝนก็จะกลับมาสุราษฎร์ธานีกระบี่นะคะพังงานครศรีพัทลุงตรังสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสคือไล่ตั้งแต่ภาคใต้ตอนกลางจนถึงภาคใต้ตอนล่างเลย ก็จะตกหนักตกเบาสลับกันไปแต่ในช่วงวันนี้ยังคงตกหนักอยู่ยี่สิบเป็นต้นไปฝนก็จะเริ่มซาลงแต่ยังคงหนักอยู่นะคะจะไม่เท่าสิบแปด สิบเก้านั่นเองสิบแปด สิบเก้าค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียว นะคะนี่ก็ไล่ไปประมาณค่ำๆนะคะเที่ยงคืนวันที่ยี่สิบสองวันเสาร์อ่ะ ตีหนึ่งตีสองเนี่ยฝนก็ยังคงอยู่แถวๆอ่าในส่วนของ อ่าอ่าวไทยหลายพื้นที่เลยนะคะจังหวัดที่ติดกับอ่าวไทยนั่นแหละนะคะค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวนะคะวันที่ยี่สิบสองตามประกาศของกรมอุตุก็คือจะเตือนถึง สิบแปดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะสำหรับภาคใต้แล้วก็ในช่วงของวันเสาร์เที่ยงๆเนี่ยหนักๆนะคะในสงขลาปัตตานีนะนราค่อนข้างจะหนักกว่าเพื่อนนะคะลงลงมาก็นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลยะลานะคะกระบี่สุราษฎร์นี่เองนะคะวันเสาร์ยังคงอยู่เลยตามประกาศก็คือเตือนถึงวันที่ยี่สิบสามนั่นเองนะคะ มันนี่ก็ตกยาวเหมือนกันนะคะหนักยาวๆเลยนะ ช่วงเมื่อสักครู่นี้วันที่ยี่สิบสองวันเสาร์นี้ตั้งแต่ช่วง บ่ายเนาะบ่ายจนถึงเนี่ยเย็นๆยังคงตกอยู่ยังคงตกอยู่เลยนะคะหลายพื้นที่มาดูกันต่อในช่วงวันที่ยี่สิบสามนะคะสำหรับภาคใต้ล่างๆเลยเตรียมรับมือเลยเพราะจะลงไปที่ตอนล่างแล้วนะคะปัตตานียะลานราธิวาส อย่างที่บอกค่ะฝนจะไล่ตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนกลางมาล่างนะคะวันที่ยี่สิบสามวันอาทิตย์หน้าปัตตานียะลานราธิวาสสงขลาเตรียมรับมือได้เลยนี่คือตั้งแต่เช้าๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาจะดูว่าจะลากยาวไปตกกี่ชั่วโมงค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวสีเข้มขนาดนี้นะคะตั้งแต่ประมาณช่วงแปดโมงจนถึงเที่ยงยังไม่หยุดเลยนะคะสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนี่ก็จะไล่ไปที่พัทลุงแล้วก็สตูลด้วยนะคะบ่ายโมงยังไม่หยุดบ่ายสองบ่ายสาม เนี่ยนี่ก็คือหลายชั่วโมงถึงจะเป็นสีอ่อนๆก็ยังคงตกหนักอยู่นะคะแต่เข้มๆคือจะตกหนักสุด ลากยาวตั้งแต่เช้าจนถึงหนึ่งทุ่มค่อยซาขึ้น ให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากบอกเลยว่าหนักถึงหนักมากนั่นเองนะคะนี่ก็คือรายงานสำหรับภาคใต้ตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าก็ยังคงมีฝนอยู่แต่จะเป็นฝนเบาบางลงนั่นเองอ่ามาดูยี่สิบห้ากันต่อยี่สิบห้ายังคงอยู่ทางตอนล่างๆอยู่เลยนะคะนี่คือช่วงเช้าเหมือนเดิมเวลาเดิมนัดกันเหมาะเหม็งมากนะคะสำหรับตอนล่างๆเนาะสุราษฎร์เออสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสพัทลุงนครศรีในบางพื้นที่นี่คือวันอ่าวันอังคารหน้านะคะ วันที่ยี่สิบห้าก็ยังนี่เช้าๆยังคงตกอยู่แต่อาจจะไม่ได้ตกแช่นานนะคะแต่จะมาแรงอยู่แต่ไม่ได้ตกแช่นานนั่นเองคลื่นลมแรงมากนะคะตอนนี้คลื่นแรงด้วยนะคะฝนด้วยก็เป็นดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับทางภาคใต้นั่นเองทั้งฝนทั้งลมลมแรงพัดแรงเลยทีเดียวนะคะดูจากลมได้ดูจากกระแสลมพัดพัดเข้ามาค่อนข้างแรงคลื่นลมแรงมากนะคะช่วงบางทีไม่ได้มีฝนมากแต่ก็คลื่นลมแรงค่อนข้างแรงนะคะก็ในช่วงประมาณยี่สิบหกนะคะจะเบาๆลงยี่สิบหกยังคงตกอยู่เนาะบ่ายๆยี่สิบเจ็ดนะคะค่อนข้างจะเบาลงเริ่มเบาลงเริ่มเงียบแล้วนะคะแต่ยังคงมีฝนเรื่อยๆเล็กน้อยปานกลาง ก็จะเน้นตามๆที่ประกาศของกรมอุตุคือ สิบแปดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะแต่ยี่สิบห้ายังคงอยู่นะยี่สิบห้ายังคงมีตอนล่างๆอยู่นั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนแล้วก็นะคะขอคนละหนึ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยสภาพอากาศของแต่ละท่านที่บ้านท่านเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะคะเราจะมาอัปเดตให้ดูวันช่วงนี้ฝนยังคงยืดเยื้ออยู่สำหรับภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกอีสานยังคงมีบ้างประปรายกันไปนะคะแล้วก็มวลอากาศเย็นจะเข้ามาครอบคลุมตอนบนนะคะทุกภาคอุณหภูมิจะลดฮวบหลังต่อจากนี้ไปอุณหภูมิค่อนข้างจะลดแบบนะคะหนาวเข้ากระดูกเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเตรียมเสื้อแขนยาวนะคะผ้าห่มซักให้เรียบร้อยเพราะต่อจากนี้ไปจะได้รับมวลอากาศเย็นแบบเต็มๆกันเลยทีเดียวค่ะ
จุดจูพยากรณ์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 